มาจ้ามาจ้ามาตำส้มตำกินสักหน่อยจ้า จวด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  <laughs> จวดยามเย็น มาจวดยามแลงกันเด้อ ส้มตำส้มตำค่ะ จวดจวดจวด พริกสามเม็ด ขาดเธอไม่ได้ ขาดเธอบ่ได้เลย ชูรส เวิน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  ตำอีกแล้วถูกต้อง ส้มโอไม่ได้มาตำส้มโอเลยเนาะ ส้มโอเลยไม่ได้ตำแม่ส้มโอ อืม ลืมไปใส่ เดี๋ยวนี้ตำเป็นนะเนี่ย ใช้น้ำ ใส่พริกใส่กระเทียมใส่ชูรสใส่น้ำตาล แล้วก็บักนาว แล้วก็ปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ มะเขือเทศ แซ่บๆบ่หวานบ่ต้องหวานนิดหน่อย บ่หวานบ่ได้มันบ่แซ่บ บ่หวานแล้วมันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ จะบอก ต้องหวานน้อยๆมันสิแซ่บ เรียบร้อยแล้วน้ำตาลเก็บ ใส่หลายแล้วมันจะเป็นน้ำเชื่อม แซ่บแซ่บ เชฟแมปเชฟแมป ตัว เดี๋ยวเขาก็นี่ โอ้ นี่ตำถั่ว ลืมตำถั่ว จะตำจะตำแต่เครื่องมันหมด โอ้ย กินให้มันสู้ซ่าสู้ซ่า เดี๋ยวแมวมันก็ไปนอนแล้วมันกินนะ เดี๋ยวค่อยเปิดมันนะปล่อยมันแห้งๆดีกัน ตำถั่วแล้วฮะ
แห้งแล้ว
แห้งแล้วบอก มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมั้ง เห็นปะเอ้ยตำถั่ว บ่แซ่บ เทียบเวียบเทียบเวียบ เอามาแล้วบ่ <laughs> ดำ ดำ ดำเอ้ย ลืมตำถั่วแล้วเนี่ยตำถั่วมันลืมตำถั่ว เดี๋ยว ของเขาเนี่ย แซ่บเวียบแซ่บเวียบ ไม่กินแล้วท้องมาดิ กินส้มตำท้อง วันนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปดักกินอืม กินกับต้มไข่ กินกับต้มไข่ ส้มตำกินกับต้มไข่ น้ำมานี่ ดำมึงจะไปเบิ่งฟองอาบน้ำ มันก็ทันได้กินเลยกระเด็นเข้าปากแล้วเนาะ เฮ้ย อะไรขนาดนั้น แต่ก่อนนี่ชอบกินตำถั่วนะแต่มากินมะละกอ แต่มากินตำแตง ถ้ากินลูกยอก็ได้ไอ ลูกยอนี่กินนะไอ ไอด้วย ก็ไม่ได้เอาโคกนี่มาแย่เลยนะ ไม่ได้ตำส้มตำกินนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เอาโคกนี่มาแง่เลยเนี่ย ไม่ได้ตำส้มตำกินเลย เอาคนให้เข้ากัน นี่ มะกอกใส่น้ำแข็ง มันก็เปรี้ยวนะมันก็สมนะมะกอกเนี่ยนะ แต่ก่อนบ่ค่อยถนัดดอกประกอบนะเดี๋ยวนี้ถนัด นี่ ดำไปเบิ่งพอมันเลยดำไม่เร็ว เย็นเย็นโอ้ค่อยกินเย็นเย็นเลย แซ่บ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 เลย แล้วพวกนี้จะเจียวไข่กิน ต้มไหนกิน ต้มน้ำเปล่า เดี๋ยวใส่น้ำปลาไปจุดๆกันจุดๆหนึ่งสองสามสี่ห้าพอ ใช้หลายก็บ่ค่อยดีให้หน่อย เปรี้ยวหลายก็บ่ดีเนาะ ปลาร้านี่อืมนะนะ กินปลาร้านี่อื้อหือ เขาไม่อยากกินร่วมน้ำแหละ มันเปรี้ยวมะกอกเนาะ ส้มมะกอก อร่อย ยอด มันส้มมะกอก ต้องกินยากาแฟตั้งแต่แค่ ส้มมะกอก ส้มมะกอก ยอด โอ้ยมันจะรีบไปทางไหนเนาะ ยังไงมึง รีบไปทางไหนก่อน แซ่บ เดี๋ยวเด้อ แซ่บ โอเคจำนี่ละ